ปุ๋ยภรณ์ทิพย์เปิดภาพครอบครัวสามสาวสามเจนสวยตั้งแต่รุ่นยายยันหลาน สวยตลอดกาลจริงๆสำหรับปุ๋ยภรณ์ทิพย์นาคหิรัญกนกอดีตนางสาวไทยปีศ 2531 และยังได้ครองตำแหน่งนางงามจักรวาลปี 1988 หลังแต่งงานสร้างชีวิตครอบครัวกับมหาเศรษฐีเจ้าของธุรกิจเฮิร์บไซมอน ก็ไปใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกาเป็นส่วนใหญ่ ล่าสุดนับว่าเป็นโมเมนต์หายากที่ไม่ได้เห็นบ่อยกับภาพ3รุ่น3 generation คุณยายดาวันคุณแม่ปุ๋ย และน้องแจ็คเกอรีน ลูกสาวคนโต โดยมีการระบุแคปชั่นใต้ภาพว่า Mother Daughter Dinner Three Generation of Love and Respect Love you Mom หลายคนข้ามากดไลค์คอมเมนต์กันรัวๆบ้านนี้สวยหน้าตาดีส่งต่อรุ่นสู่รุ่นจริงๆ